มีการเซอร์ไพรส์เป็นวันที่เล่นลอดลายมังกรวันสุดท้าย แล้วก็รวมตัวกับแฟนคลับเซอร์ไพรส์คุณพ่อก่อนรอบหนึ่งฮะแล้วก็ทำว่าเหมือนว่าไม่มีเซอร์ไพรส์แล้วแต่จริงๆมีเซอร์ไพรส์รอบดึกอีกรอบหนึ่งก็พาคุณพ่อไปคอนโด แล้วก็แบบว่าตกแต่งห้องครับผม
เป็นไงครับพ่อ ดีใจไหม
พ่อดีใจพ่อดีใจแล้วก็มันเป็นครอบครัวมันเป็นอะไรที่เราทุกคนห่างหายไปนาน เพราะว่าอย่างคุณพ่อไปต่างประเทศบางทีเราก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กันแค่แบบว่าโทรไปหาตาม Skype อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันเขาเรียกว่ายิ่งใหญ่เท่ากับการเจอหรือว่าอยู่ด้วยกันในวันแห่งความสุขวันนั้นครับผม
ถึงลอดลายมังกรบ้างเป็นยังไงคะบ้างกระแสตอบรับที่ได้มา
กระแสตอบรับดีมากลอดลายมังกรครับจนเราก็เพิ่มรอบในปีหน้า แล้วก็ต้องบอกเลยว่าวันสุดท้ายมันคือวันที่โซเอาจริงๆไม่มีที่นั่งว่างเลย แล้วทำให้ทุกคนคนดูแล้วก็เราเองที่ยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกภูมิใจมาก แล้วก็อยากจะทำให้ดีต่อไปเรื่อยๆครับผม
อย่างตัวเราเองแฟนคลับก็คอยไปให้กำลังใจทุกรอบเลย
ใช่ครับแฟนคลับก็อย่างน้อยก็จะมีแบบว่ามันก็มีบางวันที่แบบว่าเป็นเหมารอบที่แฟนคลับไปไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าทุกครั้งเขาก็จะมีแบบว่าคนสองคนไปช่วยดูอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็ซึ่งเป็นเรื่องแรกของเราแล้วเราค่อนข้างรู้สึกว่าได้คำชมเยอะ เราก็เลยรู้สึกดีใจ แล้วก็ มันหายเหนื่อยครับผมครับ
อันนี้เพิ่มรอบไปจนถึงเมื่อไหร่อะ
เพิ่มรอบตั้งแต่เราจะเริ่มเล่นวันที่ 2 กุมภาจนไปถึงวันที่ 15 มีนาครับผมสองเพลงแล้วนะอ่ะ
ถามถึงเรื่องนี้มาสติ๊กเกอร์ไลน์ตอนนี้มีเป็นหน้าเราแล้ว
โอ้โหแบลมากเลยก็มีแต่คนบอกว่าเอ้ยทำไมของกั้งแบลจังแล้วพี่แกงส้มบอกว่าโอ้โหของกั้งแบลมากเลยดูคนอื่นซิแบบ
ของพี่โน่อะไรอย่างงี้
เออ ยังไงก็โจนอย่างเงี้ยของเราอะไร miss you อย่างเงี้ย <laughs> ครับ
ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
แบลมากส่งบ่อยละจ้าส่งบ่อยละจ้า
เปล่ายังไม่ได้ส่งเลย
ดีใจครับอ๋อเหรอดีใจดีใจที่เราก็ได้มีเป็น official ของตัวเองแล้วเนาะครับ
อ่ะแล้วยังไงครับที่บ้านโหลดกันหมดไหมคะ
ที่บ้านโหลดกันใหญ่เลยครับบางทีคือเขาคุยอะไรกันบางทีใน IG เอ้ยในกลุ่มไลน์ที่บ้านก็ไม่ทำอะไรก็ส่งแต่สติกเกอร์กั้ง เขินครับเอาจริงๆ
อย่างตอนนี้เรื่องเรียนเป็นยังไงบ้าง
<laughs> เรื่องเรียนก็เหลืออีกเทอมหนึ่งครับอีกเทอมนึงก็จบแล้วแล้วก็กะว่าอยากจะจบภายในพฤษภานี้แล้วครับ
เราอยากเรียนต่ออะไรไหมคะ
คิดเหมือนกันครับอาจจะมีแบบว่าไป take course สั้นๆเพราะว่าเรียนต่อจะยังเป็นไปไม่ได้ด้วยงานตรงนี้อาจจะแบบ take course หายไปสักเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีที่ได้คงตรงนั้นไว้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราจบแล้วเราหายไปเลยบางทีอาจจะในเรื่องของความขี้เกียจหรือว่าความรู้อาจจะลดหายลงไปก็ไม่ดีใช่ครับ